กินกุ้งกะทะสุคนธานะคะ ก็พามาดู ส่วนนี้ก็เป็นน้ำจิ้มก็มีหลายแบบมาก อันนี้จะเดิน อันเนี้ยค่ะ ให้ดู พื้นที่มันค่อนข้างกว้างมากนะคะ ของก็เยอะค่ะ คือจริงๆแล้วร้านกุ้งกะทะสุคนธานี่มันก็มีมานานหลาย เป็นสิบกว่าปีละ อิ่มจำได้ตั้งแต่อิ่มกินตอนเรียนมหาลัย ตอนนั้นเรียนอยู่ปีสาม เขาก็มีร้านของเขาแล้ว แล้วก็ตรงนั้นสถานที่ยังอยู่ตรงเจ็ดยอด ตอนนั้นยังเป็นหมูกระทะสุคนธาอยู่ ตรงข้ามกับเจ็ดยอดนะ แล้วตอนหลังมาเขาก็เป็นกุ้งกระทะ คือมีกุ้งด้วย ก็นี่ให้ดูค่ะว่าของมันเยอะมาก ตอนนี้ก็หัวละสองร้อยเก้าบาทรวมน้ำนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกุ้ง กุ้งที่เราจะไปเอาเนี่ย มันจะอยู่โซนตรงโซนไอ้ถังน้ำแข็ง อันนั้นเราไปขอเขา เขาจะใส่จานให้ แล้วก็ไปขอเขาได้ แต่ว่า ส่วนมันจะมีส่วนตอนนี้มันเปิดโซนใหม่ที่มันจะเป็นพวกทะเลเลย แต่ว่าตรงนั้นเขาจะขายเป็นขีดนะคะ เป็นขีดละเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไปดูเองก็ มีทะเลเยอะ อืม แล้วส่วนที่จะตักได้ ได้ ได้ในโซนบุฟเฟ่ต์มันก็จะมีพวกทะเลอีกส่วนหนึ่ง เออ มันจะมีอีกโซนหนึ่งก็เข้าไปเดี๋ยวก็เห็น ที่นี่ก็ของกินเยอะมากค่ะ ก็คือทั้ง ขนมหวานทั้งอะไรมีหมดเลย แล้วมารอบนี้นี่รู้สึกว่ามันดีตรง เขามีน้ำผลไม้ละ คือหญิงไม่ได้มานานมากเลย นานมากตั้งแต่คราวก่อนนะคะ คราวก่อนนี่ จำได้ว่ามันมีแต่น้ำ อัดลม แต่นะตอนเนี้ยมีเป็นบูธน้ำผลไม้อะไรเงี้ยให้ให้กินนะคะ ก็คือเดิน เดินแบบว่าเดินเดินเมื่อยเหมือนกัน มันเยอะเยอะมาก แล้วก็ ก็ค่อนข้างกว้างมาก เขาคงเอาไว้รองรับทัวร์นั่นแหละ อืม แต่ก็มีที่ นี่ไงที่ให้ดูเนี่ยค่ะ ที่เขาว่าที่มันเป็นโซนของทะเลเนี่ย ที่เขาขายช่างขายเป็นขีดเนี่ยค่ะ เขาจะช่างขายเป็นขีดอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโซนที่เราไป ขอกุ้งฟรี ไม่ใช่ฟรีสิ ขอกุ้ง มันเป็นโซนของในราคาบุฟเฟ่เราที่จะไปขอกุ้งนี่มันจะมีอีกโซนหนึ่ง เออ ตรงนี้มันคงจะเป็นบูธแบบว่าของที่มันแบบสดลงทุกวันมันเลยขายอยู่ที่เป็นขีดเป็นขีดเนี่ยนะ แต่จริงๆมันก็จะมีกระบะในบุฟเฟ่อีก ซึ่งบางตัวในกระบะนี้ก็จะไม่มีอะไรเงี้ย
ตามสบายเลย
ก็ขอตินิดเดียวก็คือทางเข้าเขาไม่ค่อยเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่ลาดยางแล้วทีนี้มันก็ค่อนข้างเป็นฝุ่นนะ ค่ะฝุ่นแบบฝุ่นมากๆเลยทางเข้าไปไปร้านเขานะพอร้านเขาอยู่ข้างในเขาก็ทำถนนเข้าเองเนี่ยแต่ว่าถ้าเขาลาดยางให้หน่อยหรือว่า น่าจะลาดยางอ่ะน่าจะลงทุนลาดยางหรือ อะไรสักหน่อยอ่ะเพราะว่ามันฝุ่นเยอะมากเลยตรงนั้นอ่ะ ก็โอเคค่ะเนี่ย ก็อิ่มอร่อยไปกินเต็มที่เลยค่ะ